แล้วเฮียมากระทันหันแบบเนี้ยไปนอนไหนอะ
นอนกับเธอไง
คุณตุลาคุณจะไปนอนกับพลอยไพลินได้ยังไง เขาเป็นผู้หญิงนะ
ทำไมไม่ได้ปกติก็นอนด้วยกัน
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้เขาเป็นผู้หญิง
นอนกับบอกก็ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้กว่าเดิมอีก
ได้ดิ
ไม่ได้
ได้ดิ
ผมไม่นอนกับคุณ
ผมจะนอนกับคุณทำไมคุณจะไม่อยากนอนกับผมผู้ชายสองคนนอนกอดกันตอนที่3ที่4มาอากาศมันหนาว
ผมไม่ได้อยากนอนกับคุณผมไม่นอนกับคุณผมนอนคนเดียว
ใจดำ ตั้งแต่เมื่อกี้ ตอนที่ผมเดินมาเห็นคุณสองคนคุยกันซาบซึ้งเลยเฮ้ยมวลบรรยากาศรอบๆนี่น่าจะมีเรื่องอะไรซีเรียสใช่ไหม
ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ได้ไหมกินพูดเลย
ฮะไหนจุ๊บหมายถึงว่าจุ๊บเลยไม่พูดแล้ว
ไม่ต้องพูด
โอเค แต่เมื่อกี้มันมีอาการแปลกๆจากบอสของเรามีความเครียดบางอย่างคุยเรื่องอะไรกันคุยเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรมากหรอก เราสองคนแค่คุยกันเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับพลอยไพลิน
ดีครับเรื่องส่วนตัวระหว่างบอสกับพลอยไพลินเนี่ยมันก็เหมือนเรื่องของผมเพราะว่าผมกับพลอยไพลินเนี่ยสนิทกันมากสามารถแก้ผ้าและชาลาลาด้วยกันได้
เฮีย พูดจะน่าเกลียด อย่าไปฟังนะคะเฮียมันใช่เรื่องมาเล่นอะไรแบบนี้ป่ะวะไปเลยกลับกรุงเทพไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย น้องสาวเราเล่นนะ
ไม่ ไม่ต้อง
นะ
กลับกรุงเทพไปเลย
ไม่เอาเล่นนะ
ไม่
มาเล่นดีกัน
ไม่ดี
นี่นะ
ไม่ดี
นี่นะ
ไม่
นะ
ไม่
จริงๆ อันนี้เอามาจากกรุงเทพเลย
ว่าเสียวอะ
ทำไมอ่ะ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อะไรแตะหลังกูวะ
นี่ เฮียแกล้งจนเขาช็อกไปเลยอะตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไงอะ